เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวย ทำเลดีด้วยครับทำเลก็สวยติดถนนลาดยาง เปิดร้านค้าร้านขายของชำก็เหมาะเลยครับหรือจะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็สบายเลยครับทำเลได้ มีที่เหลือด้านข้างครับด้านข้างยังมีพื้นที่เหลือทำประโยชน์ได้อีกเยอะครับเนื้อที่หนึ่งงานกับอีกสิบเก้าตารางวา ตัวบ้านกว้าง สิบสองเมตร ยาวสิบหกเมตรครับข้างบ้านยังมีที่เหลือ อยู่ในแหล่งชุมชนครับในหมู่บ้าน ใกล้หมู่บ้านครับเปิดร้านค้าร้านขายของปล่อยเช่าเหมาะเลยทีเดียว ตัวบ้านสภาพดีเลยครับพร้อมอยู่ สามารถเข้าอยู่ได้เลยครับ มีพื้นที่เหลือด้านหลังเยอะครับทำประโยชน์เยอะปลูกสวนปลูกต้นไม้จะต่อเติมเพิ่มได้อีกเพียบครับหนึ่งงานสิบเก้าตารางวาครับ ราคาไม่แพงด้วยเจ้าของขายเพียง หกแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองทำเลได้เลยนะครับตรงนี้ น้ำไฟพร้อมแน่นอนมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวครับ แปลงนี้อยู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ